ทุกคนเราก็กลับอยู่ในช่องเกมนี้เหมือนเดิม สนุกมาก เดี๋ยวเราจะ ไม่เกิดในตัวไก่
มาแบบนี้เลยนะ อร่อยโอเคเดี๋ยวเราต้องใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ที่พัก ตัวรออยู่นู่นโอเค ไปต่อครับ
ทุกคน
เราเจอ จริงๆเนี่ยผมแต่หมาล่าผมแต่หัวหินนะ เรากินที่นี่ นี่ดูดิ เตรียมมาจากกรุงเทพเลยนะขากล้องเนี่ยมาถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะฝากคนเลยพี่ เดินทางไปไหนไม่ไป โอเคไป
เย้ ได้อัดมา
เฮียว่าจะเปลี่ยนคลิปกินคลิปนี้กลายเป็นคลิปกิน
<laughs> ว่าจะทำคอกสัตว์อยู่
ว้าวมีโซนนี้ด้วยอ่ะสวยมากเลยอ่ะทุกคนให้ดูครับข้างล่างมีสระน้ำแบบนี้เลยนี่ แล้วก็มองออกไปเป็นทะเลแบบนี้เลยถือว่าสวย
อืม
เลยอ่ะทุกคน โอ้โหเอามาทำเป็นสระน้ำ สุดๆอะทุกคน แล้วทะเลอยู่นี่เลยอ่ะกินแล้วหมาลงหมาล่าวันนี้ และนี่คือหมาล่า200 ไม้ของเราที่สั่งมา
200 ไม้ทุกคนคะนี่คือการส่งช่องเลยนะอยู่วราพรได้เลยค่ะหมาล่า200 ไม้
เดี๋ยวขออนุญาตไปจัดจานแล้วไปเจอกันที่โต๊ะข้างนอกเลยแล้วกันไปครับ
ตาย เฮ้ยมีไม้ขาวแล้ว ฮะ นึกว่าผงกระดูก นั่นๆ
สรุปแล้วแกล้งพ่อแกล้งเธอครับ แกล้งครอบครัว ผมบอกเลยว่า
ต้นไม้อะพี่ไง
ไม่ได้หรอกเราไม่แกล้งมันเรื่องมากนะแต่เราเกรงใจเลยทำให้เองเลย
มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ในห้องนั้นอ่ะ ไม่เห็นเลยเหรอกูนึกว่าแกล้งเห็นเลยแกล้งมันตีกันข้างใน ก็ตีตั้งนานทำไมมันถึงไม่เห็นวะ
อ่ะของเนี้ยมึงบอกว่าไม่ในใจเลยถ้าไปอยู่กับกูแบบแกล้งทะเลาะกูไม่ใจเลย
ผมพูดคำ แต่ ติ้ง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  โอ้โห แม่บอกฟังแน่ว่าคำเว้าที่เจ้าเว้ามา อย่าให้หุนหันชีวา หรือจะหาแดงเด้อ คำพูดของคนมันอยู่ในส่วนประสาทของเรา มันเจ็บ มันเจ็บอกเอา เพราะเรา กิน เว้าแต่แนวดีดีแม่ก็บ่ว่า ให้เจ้ากลับใจซา ยังพอมีโอกาสให้อภัย แม่รู้ แม่เจ็บใจ ที่เจ้าทำลายจิตใจด้วยคำเว้าด่าแม่ ว่าแม่บ่มีตระกูล ถึงเฮาสิจน แต่แม่ก็ให้กำเนิดเจ้ามา การงานบ่เคยเกี่ยงกล้า มีแต่ทนหน้าสู้เอา เจ้าตอบ เจ้าเฮ็ดกับแม่ได้บ่ นั่นคือดูแล นั่นคือดูแลเอาใจใส่ เมตตารักแม่สุดใจ ยามแม่เฒ่าเจ็บป่วยหนัก ให้เจ้าดูแล เบิ่งแยงแม่เด้อจ้า ก่อนคำอีหล่า จะต้องมีความกตัญญู หากทำบ่ได้แค่ทำในสิ่งที่ลูกทำได้ แม้เล็กน้อยแม่ก็บ่ว่า ส่ำนี้นั้นนาแม่ก็ภูมิใจ ก็คือตัวเจ้าเฮ็ดให้แม่สบายใจ ยามแม่ตายไปให้เจ้าไปจัดงานซื้อกะโหลง คันยามแม่ตายไปเป็นผีถึงวันสิ้นวา ชีวิตแม่มีเท่านั้น ก็ไม่เสียดาย ทำตามสัญญา สัญญาแม่ได้บอกก่อนค่ำ ให้เจ้าเป็นคนดี เลี้ยงลูกเต้าให้กตัญญู และสิ่งสุดท้ายแม่จะฝากไว้ก็คือ ให้เจ้ามีความสุข จงมีคุณธรรม ก่อนแม่สิ้นลม สิ่งที่แม่อยากให้ตอบแทน เป็นคนดีของครอบครัว ฮักลูกฮักหลาน สืบทอดตระกูลไป ปลูกเป็นหยังก็มีแต่ต้นไผ่พี่น้อง ตึงดึงดึง ผ่านสายฝนลมหนาว
โอ้ยแม่ 7 โมงครึ่งแล้ว
มานานหลายปี ทำงานหนักอยู่เมืองกรุงเทพ วันนั้นเป็นวันแม่ คิดพ้อขึ้นมา แม่อยู่จั่งใดน้อ
ไอ้ที่ตากผ้า
ลูกเสียใจหลาย ที่ต้องอกตัญญู ทั้งที่ใจก็ฮู้ ว่ามันต่างกัน ลูกนั้นขอโทษ ที่ลืมว่ามีคนคือแม่ คือบ้านหลัง ที่รออยู่เคียงพัทลุง มันหนาวหัวใจ มันเจ็บ มันทุกข์ มันโศกใจ ไม่มีวิสัยทัศน์ อกตัญญูยิ่งนักตัวเรา ตอนเรามาหานั้นก็กะสายไป บ้านเรือนและตัวแม่นั้นกลายเป็นเถ้าถ่านอยู่บนพื้น ลูกขอสมมาต่อหน้าวิญญาณแม่ อันใดที่ลูกทำไป ผิดไปก็ขอโทษเด้อ ต่อจากนี้นั้นลูกจะสู้เป็นขวัญตา จะนำเถ้ากระดูกแม่ ใส่ธาตุเฮ็ดบุญอุทิศหาแม่เจ้า คนที่ฉันดูแล คนที่ฉันรักก็คือลูก แต่ลืมยายเฒ่าอยู่หลัง เพิ่นท่าเจ้ามายามเยือน ชาวบ้านนินทา ต่อว่าว่าอกตัญญู เพราะความไม่รู้เท่าไม่ถึงการ มันเจ็บหัวใจ มันจุกตรงอกซ้าย ลูกเอ้ยนะ เกิดมาเอากตัญญู ไม่ได้ตอบแทน ไม่ได้ดูแลอย่างที่ลูกควรทำ ขอโทษอโหสิกรรม ขอขมาวิญญาณแม่ คนมากมายในเมืองกรุงมากหน้าหลายตา รวมทั้งคนแปลกหน้า มีมากเลยทีเดียว ตั้งใจทำงานเพื่อเลี้ยงเจ้าของและก็เลี้ยงแม่ และในที่สุดแท้ เธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด ในตอนนี้ฉันได้รู้แล้วว่า เธอนั้นนะคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด
แก้ม เฮ็ดหยังแก้ม แก้ม คือคนที่ถ่ายพ่อแล้วนี่น้องแก้ม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ร้องเพลงเพลินมากเลย ก็คือจะได้ไม่เหงานะ